เดี๋ยวนี้ให้ดูเหยื่อก่อน คือ <coughs> สำหรับผมอะ ให้มันแค่เคลื่อนไหวมี action นิดหน่อยเนี่ยปลาก็กัดแล้ว เดี๋ยววันนี้ถ้ามันกัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่าย วิธีทำเหยื่อให้ดูนะครับ นะครับ action ก็จะใส่ๆนะครับ ตีพุ่งนะครับ skipping เนียนกริบ เข้าทุกดอก <coughs> เดี๋ยวลองตรงนี้ดู ย้ำสัก3ไม้นะ เรียบร้อยครับ โอ้โห หลุด นะครับกัดจริงครับ กัดจริงๆไม่ได้โม้ อีกไม้นึงอ่ะ ไม่ได้หน่วงต้อง เอา ปลากัดไอ้เวน กระชากเลย ปลากัดดีนะครับ ขนาดแก้ฟูยังเอาอ่ะ ขอเรียกเหยื่อตัวนี้ว่า ไอ้ตุ่มนะครับไอ้ตุ่ม เอ้า ปลากัด โอ้โห ปลาแม่ง ตกน้ำมันกัดเลยนะครับผมจะมีพก แปรงสีฟันนะครับ เอาไว้ดึงขาดนะครับแปรงสีฟัน
<laughs>
โอ้ยข้างในมีน้ำกระเพื่อมด้วย ปลากัดแล้วนะครับ ช่อนใหญ่นะครับ เห็นน้ำกระเพื่อมอยู่ โอ้โหตะของง้างแน่เลย ขึ้นไงวะเนี่ย ขึ้นยังไงวะเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยครับ6 ขีด 7 ขีดได้ โอ้โห เอาขึ้นไงวะ โอเค เหมือนมันตีลังเลยอะ ข้างๆแบบ เป็นแผลเต็มเลย ไป เอาละครับก็ วันนี้ปลากัดนะครับแต่ ไม่ได้ปลาเพราะว่า ไอ้เจ้าตัว อีตุ่มของผมเนี่ยมัน ติดขาดก็เลย ไม่ได้ตกต่อนะครับ แต่หลายวันแล้วล่ะที่ได้ตัวมา ส่วนตัวนี้นะครับขาดไปแล้ว หัวขาด ก็จะมา แนะนำวิธีการทำนะครับ คือเหยื่อไม่ต้องสวยหรอก บอกก่อนเหยื่อมันไม่ต้องสวยใช้ ให้มันตีออกตีแม่นตีไกลตี action มีแค่นั้นนะครับปลากัดหมด ก็ จะใช้นี่นะครับเหยื่อเก่านะครับใส่ถ้วยไว้นะครับ นี่ครับ เอา ตัวนี้ทำได้เลย นี่ครับเหยื่อเก่านะครับใส่ถ้วยนะครับ อันนี้ก็เหยื่อเก่า นี่ก็เหมือนกัน ใส่ถ้วยนะครับแล้วไปเข้าไมโครเวฟ ครั้งละนาทีพอนะครับไฟกลางๆนะครับอย่าไฟแรงนะครับ ไฟแรงเดี๋ยวมันจะเดือด ถ้าเริ่มละลายแล้วก็ต่ออีกสัก20วิ แล้วก็มาเทลงในแบบนะครับ แบบอันนี้ทำง่ายมาก ผมซื้อเหยื่อมา อันนี้เป็น แซดเอ้ย เตะน้ำแตกนะครับ แล้วก็ วิธีทำง่ายนิดเดียวไม่ต้องมีคลิปสอนก็ได้ คือเทปูนผสมปูนพลาสเตอร์แล้วเทลงไปในแบบ แล้วก็แค่เอาเหยื่อยางเนี่ยครับกดลงไปแค่นั้นเอง กดลงไปมันก็จะขึ้น พอปูนเซ็ตตัวเนี่ยเราเอาเหยื่อยางออกมันง่าย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยต้องกดให้ตรงนะครับ หรือถ้าอยากเห็นตอนทำแบบก็คอมเมนต์มาดูครับเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะครับเข้าไมโครเวฟ ผมจะใช้ 450 วัตต์นะครับ 2 นาที เพราะว่า นี่ผมจะเปลี่ยนใช้แบบอันนี้นะครับ เป็นลุงแซม เพราะว่าผม ตอนนั้นทำเนี่ยผมกดแบบไว้ลึก พอลึกเสร็จมันก็จะได้เหยื่อที่ตัวใหญ่หน่อย ตัวหนาหน่อย นี่นะครับ ยังไม่ละลายนะครับ ก็ต่ออีกนาทีนึงครับ นี่นะครับ เราก็จะมี ตะเกียบเหล็กนะครับ ไม่ตะเกียบเหล็ก น่าจะเป็นสแตนเลส เอาไว้คนนะครับ ลองเปิดดู อ้าว ละลายแล้ว เนี่ยครับ เริ่มเป็นน้ำแล้ว เริ่มเป็นน้ำแล้ว ต่ออีกสัก 20 วินะครับ เนี่ยครับเราต้องมีผ้าด้วยนะครับ ใช้ผ้าจับนะ ไม่งั้นลวกมือแน่นอน น่าจะใช้ได้นะครับ อย่างนั้นมากมันจะเดือด เดือดแล้วมันจะ เวลาเทใส่ไปแล้วมันหดเยอะ นี่นะครับ นี่ก็เริ่มเดือดแล้วนะ มันเดือดอยู่เลย ก็ มันร้อนนะครับ นี่ครับ เทใส่แบบไปเลย โอ้นี่มันเดือดนะเนี่ย ฟองเพียบเลย ลื่นลื่น โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วมันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวปลายางแต่ผมตัดหางมันออกนะ ผมไม่ชอบหางมัน เพราะว่า ปลามันชอบกัดหางนะครับ พอกัดหางแล้วมันก็ เวลาวัดก็ หางขาด ไม่ได้ตัว นี่วิธีทำก็เกี่ยวไปเลยนะครับ เกี่ยวเบ็ดปกติเลย ตัวเบ็ดที่ใช้เนี่ยใช้สัก 3O นะครับ ใหญ่ๆมากครับ 3O ใหญ่แล้ว ที่ผมดัดให้มันยืดด้วยซ้ำไปเนี่ยครับ ใส่อย่างนี้ครับแล้วก็คว่ำมัน นี่อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ เครื่องพ่นแก๊สนะครับแล้วก็มีด เวลาตัดมันจะได้เนียนครับ นี่ครับ ตัดให้ใกล้ ก็ให้ได้รูปทรงเรียวนิดนึงนะครับเพราะว่าปลาช่อนเนี่ย ตัวมันเล็ก เนี่ยครับเอียงๆหน่อย นี่ได้แล้วพยายามให้มันตรงๆนะครับผม มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ถ้ามันไม่ตรงก็จะ เลื้อยไม่สวยครับ นี่ครับพอไฟลนไอ้พวกเหลี่ยมๆมันก็จะหายไปนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบนี้แหละ เน่าๆแบบนี้แหละกัดดีชิปเป๋ง โอเค อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วย ลองไปทำดูครับ กัดแน่นอน บ๊ายบาย